พรรคของท่าน มีนโยบายหรือแผนงานในการผลักดันจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่มหานครแห่งอาหารและบริการฮาลาลสู่ตลาดโลกได้อย่างไรครับโอ้โห
อย่าง
ชัดเจนไหมฮะ
ฮารานครับเชิญครับ
ครับในจังหวัด สามชายแดนภาคใต้นะครับรวมถึงจังหวัดในภาคใต้ในสองส่วนด้วยกันครับหนึ่งก็คือเรื่องของการทำให้3จังหวัดภาคใต้เนี่ยเขามีส่วนร่วมกับภาครัฐให้เขารู้สึกว่าเขาก็คือประชากรของประเทศไทยคนหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่อาจจะมีหลายๆท่านได้พูดไปแล้วที่สำคัญในเรื่องของอาหารฮาลาลครับเราต้องยอมรับว่า พี่น้องมุสลิมนะครับที่อยู่ใน3จังหวัดภาคใต้มีจำนวนมากเฉพาะพี่น้องมุสลิมที่อยู่ใน พี่น้องมุสลิมที่อยู่ใน3จังหวัดภาคใต้มีจำนวนมากพี่น้องมุสลิมที่อยู่ในประเทศเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 6-7% นะครับซึ่งอาหารฮาลาลเนี่ยเราต้องไปเลี้ยงมุสลิมทั่วโลก เกือบ 2,000 ล้านคนซึ่ง 2,000 ล้านคนเนี่ยสามารถจะสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศไทยในส่วนของประเทศไทยครับเราไม่มีการเช็คว่าอาหารฮาลาลเนี่ยส่งไปจำนวนเท่าไหร่บ้างแต่เราทราบว่าในประเทศมุสลิมทั้งหมดเนี่ยเราส่งไปเนี่ยเป็นมูลค่าในการตลาดทั้งหมดของอาหารเนี่ย 10% ของทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้จุดแข็งของ3จังหวัดภาคใต้ครับในการทำอาหารมุสลิมอาหารฮาลาลเนี่ยให้ถูกต้องนะครับภาครัฐต้องมีส่วนสนับสนุนครับทำ3จังหวัดชายแดนภาคใต้และจังหวัดอื่นในภาคใต้รวมถึงทุกจังหวัดเนี่ยเป็นมุสลิม friendly เราต้องทำอาหารฮาลาลที่ให้ ทุกประเทศยอมรับเมื่อเขายอมรับแล้วเนี่ยเขาจะมาสั่งอาหารของเราไปจำนวนมากที่ผมบอกว่า 10% ที่เราส่งไปเนี่ยเป็นจำนวนที่สูงนะครับเรามีเป้าหมายที่จะขยายให้ได้ถึง 20% ในระยะเวลา 4 ปีนะครับซึ่งถ้าเกิดเราสามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ยจะมีเม็ดเงินเข้ามามหาศาลและภาครัฐต้องโปรโมทท้องถิ่นฮะวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้ามารวมกับอาหารให้คนที่มาเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะผูกวัฒนธรรมท้องถิ่นกับอาหารให้ได้ทำเหมือนเกาหลีซึ่งเขาโฆษณาซอฟต์พาวเวอร์ของเขาจนกระทั่งคนอยากมาเที่ยวเราต้องทำอย่างนั้นให้ได้และเช่นเดียวกันอย่างที่ผมบอกว่าความมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญครับท่าทีของภาครัฐที่จะมีต่อ3จังหวัดภาคใต้ต้องเข้าใจเข้าถึงพัฒนา3จังหวัดภาคใต้อย่างชัดเจนไม่ใช่ทำแบบปากว่าตาขยิบเหมือนที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ
จริงๆแล้วนะครับ พลเอกประยุทธ์นะครับได้มีการสนับสนุนอาหารฮาลาลมาโดยตลอดนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่อันดับที่ 17 ของโลก 11 ของโลกในการส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีพี่น้องมุสลิมถึง 5,000 2,000 ล้านคนนะครับวันนี้รัฐบาลได้มีการอนุมัติในเรื่องของการ วัวพื้นเมืองนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับแล้ว ก็แพะนะครับซึ่งรัฐบาลก็เพิ่งอนุมัติมานะครับและเราก็ได้ดูแลมาโดยตลอดนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังได้มีการส่งเสริมในเรื่องของผู้ประกอบการต่างๆนะครับในการเพิ่มทักษะนะครับในการผลิตอาหารฮาลาลนะครับซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเราเดินมาถูกทางแล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราส่งออกอันดับ 11 ของโลกนะครับต้องขอชื่นชมนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาในพื้นที่เนี่ยเราดำเนินการมาโดยตลอดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าพี่น้องมุสลิม 2,000 กว่าล้านคนเนี่ย ก็เป็นที่ต้องการอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
นั่นครับ